โอเคขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมโชกุนนะครับผมวันนี้เราช่อง ScalterzTH นะครับผมนะวันนี้เราก็มาเล่น Roblox นะครับผมนะวันนี้เราเปลี่ยนเกมบ้างไม่ครับเบื่อแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่
นะครับวันนี้เรามากับ
เล่นระบบ
ใครบ้างครับ
ผมคนดีคนเดิมครับไม่ต้องถามก็รู้
นะครับเรามากับคอกี้คุงเรามาคอกี้คุงเรามากับโคกับ
นู่นนะ
โอ้มันไม่ private แล้วนะ
โคจอมครับ ไปช่างมัน
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ตัวเนี้ยไอตัวหน้านี่คือตัวอะไรครับไหนไหนบอกไปสิโคกมันคือตัวอะไร
แกที่
ไม่รู้โว้ยไม่รู้จัก
ช่างมันครับภารกิจของเราคือ
แล้วเราเฮียอะไรเลย
เฮ้ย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 มันมา
เฮ้ยรีบอ่ะรีบอ่ะพวกไปจอมันรีบเหรอ
ดูกูดู ไม่ได้แดกกูหรอกเฮียเนี่ย
ระวังโดนดอมดมนะเพื่อน
ภารกิจเราก็จะตามนี้ครับหาคลิปมุก14อัน
ดูกูจุก
ไปครับเราจะเป็นไงไปดูเลยมี red key
ตรงนี้เลย
เอาไปเปิดตรงไหนเนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่คืออะไรอ๋อตรงนี้เขาแอบเฮ้ยมันแอบ
เอ้ยกดผิดกดผิดกดซีดิอ่ะเจอขี้มูกไหมเจอขี้มูกไหม
ไอ้ตรงนี้คืออะไร
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
ผมโดนมันผมโดนมันพ่นขี้มูกอ
เดี๋ยวบอกนี่ไงีกุญแจแดงกุญแจแดงอ้าวว้า
มันสกปรก บ๊ายบายนะพี่ชายของดีจัง
ไม่มีใครบอกสักคำว่าอยู่ตรงนั้น
ไปละจ้าเฮ้ยเจออะไรไม่รู้อ๋อเจอไอ้ถังนี่
โอ้ย
ถังขี้มูกไง
เอ้ย
เฮ้ยเจอไว้ รูม
ไว้รูม
ใช่ไม่ใช่ backroom นะ
ห้องข่าว
white room
นี่เราเร็วกว่ามันหรือมันเร็วกว่าเราวะ
มันเร็วกว่าเรา
แต่กูมี safe zone เนี่ยมาเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยห้องไอห้องกุญแจแดงมันมีปลากลัวด้วย
มี
ฮะจริงเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไม่รู้ห้องเดียวกันเปล่าแต่กูเจอกุญแจแดง
อุ้ยเหี้ย
ผมปลากลัวแล้วเอ้ยผมเจอเลื่อย
ปากกลัวอยู่
ผมคือเดนจิละ
โอ้ my god นี่ไงเจอคลอกี้คุงแล้วแต่พีรวิทย์คุงหายไปแล้ว
นี่ นี่เลื่อยเลื่อย
มาเราไปเชนซอแมนกันเถอะไปผ่าหน้ามัน
ช่างหัววีรวิทย์เถอะ เดนจีเฮ้ยเจออีกอันนึงนี่คิมูเอ้า
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไอเวน
เอาเฮ้ย
what
ผมลิขิตมันได้
ชัก
เว
มันอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่แถวนี้ safe เว้ย
จมูกมันดีนะ
แถวนี้ถิ่นผม
โอ้โอ้แดง
มันมาแล้ว
แดงแดงเถือกเลยจอมเอาเลื่อยไป
ไม่ต้องกลัวแถวนี้ถิ่นผม
อย่าไปกลัวกูมีเลื่อยกูมีเลื่อยกูมีเลื่อยเพื่อนกูมีเลื่อยโอ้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 เฮียมันสักขี้มูกอัดหน้ากู
อุ้ยเหี้ย
อีโอ้จอมจอมดิ้น
มันสัก จอมชักดิ้นชักงอไปแล้ว
อ่า
จอมชักดิ้นชักงอ
เอ้ยดิ้นเลยไอ้ตัวนี้ไปแล้วจ้า
ไม่
ไปแล้วจ้า
ไปฝั่งตรงข้ามมันคนเดียว
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ปึ๊บ
มันก็ทางเดียวกันนี่เอ้ย
อ๋อไอ้นี่แน่
เจออะไร
เอ้ยอันนี้กลับมา
เลย
safe zone ละเจอ safe zone
โอ้ my god โอ้
เอ้ยห้องกุญแจแดง
วายวาย
เจอขี้มูกอันที่สองอะไรเนี่ย <laughs> งอกลับมาห้องเดิมเฉยเลยห้องกุญแจแดงห้องเดิม
ไอโชมา safe zone แล้วโช
ไปกูอยู่ห้องกุญแจแดงตอนนี้กูปลอดภัยอยู่
อ้าวชมก็อยู่โอเค
จอมเร็วเอาเลือดไป
โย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 
เราต้องเอาเลือดไปฆ่ามันจอมไปป่ะ
ฟันได้เหรอ
ไม่ได้ <laughs> พูดไปกันแหละ
ฟันได้ก็เฮียแล้ว
มีคนโดนดูดตายไปแล้ว
จอมจอมเอ้ยจอม
เนี่ยมันไล่อะมันไล่มันไล่
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้ไม่
กูมันไล่กูไม่ได้ไล่มึงละ
เกมนี้มันนั่งช้าๆนะถ้ามันนั่งไวกว่านี้น่าจะดีกว่า
มึงก็ต้องปล่อยมึงต้องปล่อยอันนี้ก่อน
เฮ้ยเฮียนี่มันอะไรวะเนี่ย
ต้องหยุดเดินก่อนถึงมันจะนั่งให้
เฮ้ยเจอ puzzle หนึ่ง
มันเหมือนในรู
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
จมูกเลยอ่ะเนี่ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ ผมมาที่พรมแดงอ่ะคุณ
หนีแม่งมาเมื่อกี้
พรมแดง
เฮ้ยเจออีกอันนึงละ10 ได้3อันแล้ว
โอ้โคแก้
อย่า
puzzle ไม่รอเพื่อนเลยนี่ไงพรมแดง
ผมเส้นทางรถไฟสายสีแดง
แล้วมันต้องไปทางไหนอ่ะเฮ้ยเจ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆ
เหี้ยคนใน
อใส่
เจอ 4อันแล้วครับ
เกมน่ากลัวไอตัวจมูกนี่
เจอที่ใส่รหัสเนี่ย1 2 3เนี่ย
อ๋อเออเดี๋ยวไปหารอก่อนนะ
วันนี้กด1
เอ้ยโชว์1 2 3เอ้า
ไอตัวขี้มูก ตัวขี้มูกไม่มาแถวนี้
อะไรอ่ะเหี้ยนี่คือ
อะไรเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนี่ไง
มาเก็บขี้มูก
what the
มันมีขี้มูกฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งเนี้ย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มี
เนี่ย
มันสุ่มเกิดเปล่าอ๋อนี่ไง
มา เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเหรอ
ไปแล้วอุ้ยห้องพรมแดง
อ๋อมีเหมือนมัน
เอ้ย
เอ้ยโอ๊ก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 ไปไหน
ไม่มาฝั่งนี้ไปไอตัวขี้มูก
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวมันไปตามคนอื่นอยู่
เฮ้ยตรงนี้มีอีกอันนึง
เก็บเราต้องเก็บให้ครบ 14 อัน
ได้ 5 อันแล้ว
5 อันเช่นกัน
E4
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยเลื่อยเหรอ
แล้วเจอเลขอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
ไหน
นี่เลื่อยได้กุญแจสีนี้มา
ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่โชว์ข้างหลัง
ไหน
เลื่อยเลื่อยเลื่อยตรงนี้
อ๋อเลื่อยใช้ตรงนี้
ได้กุญแจม่วงมา
ได้กุญแจม่วงขี้มูกมาแล้วจอมไปไหนล่ะ
นางแก puzzle อยู่
เฮ้ย
กุญแจม่วงตรงไหนอ่ะ
นี่คืออะไรอะ
เขียวน้ำเงินงั้นไอ้เฮียนี่ก็ต้อง
โค้งเหมือนกูจะได้ยินเสียงมานะ
เฮ้ย
แดงเรียบร้อยเปิดได้แล้วกู
แต่อันนี้เลข 2
อ๋อหนึ่งหนึ่งคือเขียวหนึ่งคือเขียวใช่ไหม
อุ้ยขี้มูกสามอันเลย
โอ้ไม่จอม
โอ๊ย
ได้แล้วได้แล้วเปิดได้แล้ว
ไม่ ไอเหี้ยตัวแม่งไอตัวบรสิตบ้าที่มันมาหากู
เฮลโอ้ย
เดี๋ยวกูไปลองแก้ก่อนแล้วกันเขียวน้ำเงิน
แก้อะไรแก้แล้ว
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
ไอเขียวน้ำเงินนะเมื่อกี้นะ
เออกูเปิดไปแล้วเนี่ย
มันไปทางประตูแล้วนะ
โอ้ไม่
ว้า
โอ้ไม่นะ
<laughs>
มาก็เฮียแล้วเพื่อน
บ๊ายบายเด็กดีทั้งหลายอ้าวยังอยู่นี่ว่า
รอด
กูก็รอด
มันเขียวน้ำเงินแล้วก็อะไร
ไม่รู้กูสุ่มเอาแล้วกัน
ฮะเขียวแดง
ไม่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 อันแรกมันเขียว
แดงแดง
แดง
น้ำเงิน
เขียวน้ำเงินแดง
นี่ไง ได้แล้ว3อันขี้มูกเนี่ยตอนนี้กูมีขี้มูก 9อันแล้วเพื่อน
เออผม
กูมี 11เพื่อน
ทีม
มึงไปเอาจากไหนอีกอะ
ผมตายไปแล้วครับพี่
โอ้ไม่นะ
อันนี้ตายหมู่มันก็ไม่รีใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่รี
ไม่รีไม่รีไม่รี
ยกเว้นมึงจะออกเกมเข้าใหม่อะ
กูตาย อะไรวะเฮียแม่งมาอีกแล้ว
แล้วกุญแจม่วงเอาไปใส่ไหนอะ
กุญแจม่วง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอออู้ขี้มูก3อัน
อุ้ยเจอ C4
เออพาไปเอากุญแจม่วงหน่อยดี
อยู่มาตรงระหว่างพรมน้ำเงินกับพรมแดงอะไปตรงนั้นก่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอากุญแจม่วงมาตะกี้ตายของหายหมดเลย
เอาเลื่อยยังเอาเลื่อยก่อนไหม
มันต้องเปิดใหม่เหรอ
ใช่เลื่อยยังอยู่ในตัวไหมล่ะ
เลื่อยมันใช้ตรงไหน
ไม่อยู่
ใช้ไปตามไมโครอะต้องใช้ที่เดียวกับไมโครอะ
เดี๋ยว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 
จอมไอ้11อันมึงเอาจากไหนอีกอะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถามจริงต้องไปเก็บเลื่อยไหมบ้า
เสก
โอ้ไม่ฉันเจอไอ้ตัวปรสิตโง่ๆนี่เอาสวัสดีเพื่อน
<laughs> อุ้ย
<laughs> อุ้ย
แสดงว่าข้างหน้าในโคกแน่เลย
เอาจอมโคกไปแล้ว
ร้อย
โอ้ยมันดักอ่ะมันดักอ่ะ
ไม่คือ
ไหนว่าตัว
ว้าย
มีใครล่อเลยฮะ
ไหนเลื่อยกูใช้ต้องใช้ตรงไหน
มันอ
ว้าย
ยู่ฝั่งขวาเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยของกูซีโฟกูฮะไปเราไปเก็บใหม่
แม่งวิ่งอย่างไวเลย
ไป
ไปเราต้องเก็บไปเก็บใหม่หมดเลย
เอ้ยเฮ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 ้ย
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ห้องประตูแดงอยู่ไหน
มาก
ก็อยู่ตรงใกล้ๆกุญแจแดงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เอ้ยไอ้บิ๊กโนสไป
จอม
จู้
เลื่อนมึงหายปะ
หาย
ไปเก็บใหม่วิ่งเข้าไปเลย
เปิดสิโว้ยโอเคไป
ไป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 โคกจำทางไปเรื่อยได้ใช่ไหม
โย โยจำได้ง่ายมาก
ไปไปไปมันอยู่ฝั่งขวาขวาฝั่งขวาขวา
ชึบชืบไปละจ้าไปละจ้า
ไหนไปทางไหน
บ๊ายบายมาปะ
ไม่มาไม่มาแต่มันมาแล้วไอ้เหี้ยที่กูได้ยินเสียง้
รีบไป มันมาแล
กูได้ยินเสียงเมื่อกี้
เออกูตามกูเลยโอ้ย
นี่นี่นี่ตรงนี้
ตรงไหน
เหี้ยโคตรไวเลย
จอมมึงรีบออกอะ
ไปแล้วพี่ผมไปละ
ไหนตรงไหน
<laughs> ครับเปิดข้าใช้เลื่อยได้แล้วเอ็งอยู่ไหน
แต่กูไม่พาไปหา C4 นะกูรู้ทางกุญแจม่วง
ได้กุญแจม่วงแล้วได้กุญแจม่วงแล้ว
แต่คนรู้ทางกุญแจม่วงคือกูไงทางไปเปิดนะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนกัน
กูไม่รู้แต่ตอนเนี้ยแม่งมาหากูแล้วกูอยู่แล้ว
เฮ้ยตอนนี้เจอพรมน้ำเงิน
ตอนนี้กูอยู่ระหว่างพรมน้ำเงินกับไอ้ทางที่เป็นทางเดินหิน
เฮ้ยโชว์
ทางไหนไปทางไหน
ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ
รูจมูก
อ๋อไอทางนั้นเนี่ยที่กูพูดถึงอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยเจอคน
เออใช่เลยทาง
โอ้
ไอ้เหี้ยสั่งขี้มูกใส่กูด้วย
นี่คืออะไรอ่ะถ้าเฮ้ย
ทางจากข้าง
อ๋อเนี่ยทางที่ต้องเลื่อย
มีขี้มูกมีขี้มูก
มีนี่12อันแล้ว
แล้ว
ขาดอีก3 อันเอง
สอง ขาดกูขาดอีก2อัน
ขาด3 อัน
แล้วกุญแจม่วงไปทางไหนวะโช
เออ
มันอยู่ฝั่งซ้ายๆอ่ะ
ซ้ายๆมึงอะใส่โอ้ยเหี้ยตายอีกแล้ว
โชว์พา กุญแจม่วงหน่อย
มึงพากูเอาเลื่อยไปเปิดก่อน
เอ้า ตามมา
ไปทางไหน
เฮ้ยเฮ้ยมัวแล้วตอนนี้
โคขั้วมันเห็นเราแล้วมีดวงตาเต็ม
ไม่เห็นหรอกนี่ไอ้
มันไม่เห็นได้ไงวะน่ะกูบอกแล้วว่าเห็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูบอกแล้วว่าเห็นเรา
เฮ้ยไอ้นี่ฉลาด
มันมีดวงตาดวงตาเต็มที่อ่ะน่าจะเป็นเพราะดวงตาแล้วแหละ
อะไร
อย่าสบตาได้ไหมถ้าเธอไม่
เอ๋ไอ้พรมแดงมันอยู่ไหน
ถูกทางใช่ไหมเราเข้า safe zone ก่อนไหมไปทางนี้แหละทางนี้แหละผมแดงอยู่ฝั่งขวาโอ้ไม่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 เอือก
ตันทัน นี่ไงเอ้าผมรอดละ
เฮ้ยไอ้โค
กูไม่รอด
<laughs> อยู่ห้องกุญแจม่วงแล้ว
มึงรอดแต่กูไม่ไง
อยู่ห้องกุญแจม่วงแล้ว
เอาต้องเอา C4 ไปเปิดไหนวะ
กุญแจม่วงอยู่ที่ไหนโชว์
ฮะ
กุญแจม่วงไปถึงห้องกุญแจม่วงหรือกุญแจม่วงในตัว
ห้องกุญแจ
มึงอย่าพากูไปเปิดก่อนเมื่อกี้ใครพา
อยู่ safe ใช่ไหมอยู่ safe ใช่ไหม
กูมาอยู่ตรงนี้กูเพิ่งมาเอาเรื่อย
อยู่ safe zone ตอนนี้อยู่ safe zone
โอ้เฮียออกจากเรื่อยมาแล้วมันชอบมาหาจังวะตอนนี้อยู่ระหว่างผมน้ำเงิน
ว้ายพี่ชาย
วิ่งวิ่งวิ่ง safe zone อยู่ข้างหน้าวิ่งวิ่ง safe zone safe zone โอเคตอนนี้กูอยู่ safe zone จุดเกิด
เฮ้ยโชว์
โอ้ไม่
ทำไมยิ่งเราเก็บขี้มูกเยอะมันยิ่งวิ่งเร็วอะ
เฮ้ย
เหมือนมันชอบกินขี้มูกเปล่า
เกือบตาย
เป่ง
โชว์รอที่ห้องรอที่ห้องนั้นได้ไหมอ่ะห้องเอาเลื่อยอ่ะ
ว่า ห้องอะไรกูยังไม่รู้เลยอยู่ไหน
ไม่ไอห้องที่เราออกหลังจากเอาเลื่อยอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เปิดเร็ว
เจอยัง
อู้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 เกือบไม่ทันเฮ้ย
มันอยู่แถวนี้เหรอ
กูอยู่ห้องเรื่อย
โอเคมานี่
มันใกล้ safe zone เลยมันใกล้จุดเกิดเลยอะ
ใช่
ไม่ตามมานี่เข้า safe zone ก่อนเข้า safe zone ก่อนแล้วต้องรอทาง safe zone ไปเดี๋ยวแม่งมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวเพื่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ่า
มึงเจอกุญแจม่วงแล้วใช่ไหมจอม
อ่าฮะ
ไหนถือดิเรา <laughs> ถือกันหมดเลยโอ้ไม่มันไม่มาใช่ไหม
แดงม่วง
เดี๋ยวตายกันหมดเลย
Why where
อย่างนี้
what when where why
ไปวิ่ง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 รีบวิ่ง C4 เปิดไหนไม่รู้แต่มันมาแล้ว
ไปแล้วพี่จ๋า
ไม่ทันว่ะกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันไม่ทัน
พี่จ๋าหนูรอดแล้ว
เรา
ทันมีคน
พี่
เข้าโค้งเราเข้า
รอดมีคนรอด
จ๋า
โค้งดิบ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 แหมกูรอดไรสัตว์
จอมเจอห้องที่ต้องใช้
เรือ
C4 ยัง
ยังใจเย็น
สกิมินิดูดูดู
โคก สกิบีโดมโดมโดมยิ
yes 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 yes
มากลับมา ห้องกุญแจแดงเฉยโอ้ยโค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 
yes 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 Yes
กูว่ากูก็วิ่งมากันจน
โชว์เพื่อนเรากลับไป safe zone กันไหม
เรายังไม่รู้เลยว่าไม่ต้องไปทางไปเราทำไมเราไม่วิ่งสำรวจก่อน
ไม่รู้ เอามาโชว์
ไปไหนทางไหน
ตรงไปอยู่ safe zone
โอ้
แต่มันมาแล้ว
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบแล้ว
อยู่ safe zone แล้วจ้า
อ๋อ รู้ละ
ตรงไหนเพื่อน
ไอ้ทางเหี้ยแน่ๆเลย
ทางเฮียไหน
โอ้ยแม่งกูวิ่งหนีมันอยู่
มารับที่ safe zone อ่ะพวกกูอยู่ safe zone
รู้ละกูรู้ละต้องไปไอ้ทางหา
แล้วไอ้ screwdriver มันอยู่ไหนอะ
กูรู้ห้องนี่เอาพังได้C4แล้วน่าจะ
ห้องไหนห้องไหน
มันจะมีอยู่ทางหนึ่งที่มันเป็นทาง
โอ้ไม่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 
โอ้โอ้โอ้
แอบ
ไอทางรูจมูกกันเหรอไอ
โชว์อย่าตายนะโชว์
ไอ้เหี้ยมันวิ่งทางไหนวะ
ทางแดงๆที่เป็นรูจมูกแล้วทางขึ้นบันไดปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละทางกัน
นี่ประตูเหลืองแล้วประตูเหลืองไม่ได้
เออตัวเหี้ยนี่วิ่งทางตรงไม่ได้ต้องแบบวิ่งหักวิ่งเลี้ยวอะ
แล้วจอบแล้วทางมันไปทางไหนอ่ะ
โอ้แต่มันก็ไม่ได้บอกให้สวนนะ
แล้วมันต้องไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวกลับ safe zone หน่อย
เฮ้ยไอ้กอมตอนนี้อยู่ safe แล้ว
กูอยู่ safe
ตอนนี้
ทางไหนไปไหนไปไหนไปไหน
กู แป๊บรอกูก่อนรอกูก่อน
มันเอา C4 ระเบิดจมูกมันเลยไม่ได้เหรอ
อุดจมูกหมดเลยมาถึงแล้ว
ไอ้ตอนนั้นกูวิ่งมั่ว
C4 เลยนะเว้ย
มันจะอยู่ซีกซ้ายตามมาตามมา
อ๋ออยู่ซีกซ้ายอะสมอง
แต่ขี้มูกเรารวมเยอะเกินแล้วนะ
ตรงไป โอ้
เขารู้เขารู้เขารู้จอมอย่างโอ้ยเหี้ย
ย
อุ้ย
อย่าสั่งขี้มูกใส่กูสิมันสั่งขี้มูกใส่เรา
มันออก โคตรซกมกเลยอะ
โอ้ย
ไอ้ซกมกเอง
เบื่อกลัวC4ระเบิดแม่งเลยไม่ได้เออ
ไม่ได้ดิ
จริงไปหารูหารู
ไปไหนไปเร็วไปเร็วไปเร็วหารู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 
ไหนไหนทำไมจอมันวิ่งแบบเหลี่ยมๆงั้นนะ
กูอยากรู้อยู่
ไม่ใช่
ไอ้จอมั่ว
ไม่มั่วมันอยู่ซีกนี้จริงๆเชื่อ
จอม เข้าเข้าเข้ากูยังบอกเลยทำไมกูได้ยินเสียงมัน
วิ่งไปเข้าตาย
กูได้ยินเสียงมันมาใกล้ๆวะได้ยินเสียงสุดหายใจ
ดีนะดีนะเข้าห้องม่วงทัน
นี่แหละครับคุณเล่นเกมแต่ไม่เปิดเสียง
ขาหันแม่งว่ะ
โชว์
โอ้โอ้ไม่ทันแล้วโคกกูกลับก่อน
โชว์มันมาโชว์
เฮ้ยมีคนได้14อันแล้วน่ะ
เฮ้ยอย่าบ้าตายเฮ้ย
ไปไปไปวิ่ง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 
บรา
นี่ไง
เจออีกหนึ่งเฮ้ยมันมา
โอ้ยเหี้ยเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันโอ้เก็บทันไหม
ทันทันทัน
เก็บมันยังไม่เห็น
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมี portal ด้วย
ห้องนี้ปะไอ้ห้องนี้ที่ไอ้จำเจอรหัสนี่ไงเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมจอมไอ้ตรงที่เจอเลข3เออใช่ละ
อืมอัน
อ๋อนั่นไงระเบิดบึ้มเลยบึ้มบามซัมเบ้ไป
พวกกูตายอีกแล้วไอ้เฮียยืน AFK เนี่ย
นี่โอเค
โชว์ถอยมา
แล้ว
ระเบิดแล้ว
ตูมไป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 
แอบขังใช่ไหม
พังแล้วพังแล้วนี่ไงเจอทางขาวจั๊ว
ไปแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้ว
เลย
ทางขาวอีกแล้ว
เฮ้ยเจอ 24นี่14อัน
เฮ้ยเจอ14อันแล้ว
14 อันเพื่อเปิดประตูได้
14
แล้วหลัง
เลือ
อัน
จากนั้น
ได้อะไรเนี่ยมันคืออะไร
ได้โอ้ screwdriver ไขควงไขควง
เอาสกรูไดเวอร์ไปทำอะไรอะ
เอาไปใช้กับไอ้ห้องข้างบนนู่นไงตามมาตามมากลับไป safe zone ให้ได้
โอ้โหนี่ไงจอม
มาเจอพวกมึงได้เนี่ย
เหมือนว่าถ้าออกจากห้องนั้นมันต้องมาโผล่ตรงนี้ป่ะ
โชว์โชว์กลับ โชว์กลับ safe โชว์ทางนี้ทางนี้
ทางไหนมัน
นี่นี่นี่
อยู่แถวนี้ป่ะไอ
นี่ safe zone นี่ screwdriver อยู่นี่
ก็อยู่ใกล้ๆประตู safe zone เลยแต่อยู่มันก่อนมาเปล่า
ไม่มาไม่มาไปละ
แต่ตรงนี้ใกล้สุด <laughs> ไอจอมไม่โดนทิ้งแล้ว
เจอปุ่มนับเวลาถอยหลัง
โว้ย
เอาเวลาถอยหลัง27 26
คืออะไร
จอมรีบตามมาให้ทันแล้วเพื่อน
เรา complete แล้วไอ้จอมายังไม่ complete
แต่สิไอ้พวกทุเรศกวนเป็นสนามอารมณ์ตายก่อนพวกมึงไงไอ้พวก
<laughs>
มึงมันไม่ใช่กล้องไงถ้าไอ้กล้องมาไอ้กล้องก็ทำหน้าที่แทน3 2 1
ปุ่ม
เออ เกิดอะไรขึ้น
สุดแล้ว
เออ
โอเคอะไรกูกดซ้ำด้วยประเด็นมันไม่มีขึ้นอะไรบอกเลยมันไม่
คือมันเป็นเวลาอะไรอะ portal เหรอต้องกลับไปห้อง portal เหรอ
แล้วห้อง portal อยู่ตรงไหนอะ
ใช่ปะ ไม่รู้ดิห้อง portal คือห้องที่เรามาไงเดี๋ยวรอกดใหม่อีกรอบหนึ่งเรากดพร้อมกันนะ
ห้อง portal มันอยู่ฝั่งหน้าสุดปะมัน30 วิมันทันอะ
เออ ห้องที่เราไปห้องที่เราไประเบิดอะกดละ
ไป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 วิ่ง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 ไม่รู้ว่ากูเข้าทางนี้ก่อนปลอดภัยเอาไว้ก่อนไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆ
ห้องที่เราไประเบิดอะ ได้ยินเหมือนกันไปกัน
แสดงว่ามึงจะอยู่กับพวกกูเนี่ยดิ
กลัวไม่ทัน portal อะ
ที่ทางตัน
มันไม่ใช่30 วิเปล่า portal ไม่งั้นมันไม่ทันอะ
ไม่รู้สิแล้วมันคืออะไรอะ 30 วิแล้วนี่คือมันไม่มีอะไรแล้วนะห้องโล่งห้องตันวะเนี่ย
โอ้ย
ลองไปเดินไปดู portal กัน
นี่ห้องอะไรอะห้องเซิร์ฟ
มี portal
ห้องเซิร์ฟเวอร์
อะไรวะเนี่ย
ที่ทาง
What
เราต้องไปทางอันนั้นอะ
อ๋อ งั้นเรากลับไป portal กันปะ
แล้วเรากลับไปกดปุ่มอีกรอบเปล่าแล้วค่อยไป
อืม
portal
เออได้ได้ได้กลับมาทางนี้กัน
แต่กูได้ยินเสียงแม่งแล้ว
นี่ประตูเหลืองประตูเหลือง
มา
เอาไว้
เราต้องวิ่งไปทาง safe zone แบบไม่งั้นตายโอ้ยเสียงแม่งอยู่แถวนี้ด้วยโอ้โหเต็มหน้ากูเลยนี่ไงถึงแล้วโค้กประตูเปิดแล้วโค้ก
เปิดเหรอเฮ้ยเปิดจริงด้วย
เปิด
portal จริงด้วยน
เข้าแล้ว
ี่ไง
หวยพวก
ได้แบชแล้ว escape เรา escape แล้ว
เราผ่านแล้วแต่จอมา <laughs> แต่จอมา
เย
ไอ้พวกหน้า
้
อย่าพวกมึงสองคน
เย้
โอ้ไม่เราคนรอยจอไหมรอยจออยู่
มันจะเตะเราออกไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูกำลังจะเดินไปเปิดห้องเหลืองไอ้เหี้ยเดินตัดหน้าตายไอ้สัตว์กูจะ
ตูม โอ้ไม่โค้กมันมาแล้วโค้ก Chapter 2
ชอบเถอะ
coming soon โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด
<chuckles> ฟรีฟรี
Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย